Skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Channel Pun1818 Gamer นะครับ วันนี้เนี่ยจะมาเปิด Club Selection ทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นลาซิโอนะลาซิโอไม่เปิดนะครับ ก็จะเปิด Juventus นะครับ เปิด MANCITY แล้วก็เปิด LIVERPOOL เราจะเริ่มจาก Juventus ก่อนนะครับ เล็งๆไว้เนี่ยมีโรนัลโดครับ มีเดลิก แล้วก็ กวานาโดครับ ไปครับเดี๋ยวลุยกันเลย จริงๆผมชอบเปิดเจ๊งอยู่แล้วนะ แต่วันนี้ขอเถอะไม่เจ๊งสักวัน ไปแพ็คที่1ครับ ปึ้ง โรนัลโดมาก่อนให้สบายใจครับ ตัวแรก ฟึบ ค้างอีก อ๋อ กวาดาโดโอเค ตัวนี้อยากได้อยู่ถือว่าโอเค แต่ตัวที่อยากได้ดันเป็นตัวที่แบบ อยากได้น้อยที่สุดอะอยากได้น้อยที่สุด จริงๆถ้าเกิดโดกับเดลิกมาก่อนผมจะสบายใจมากเลยนะครับ อ่ะไม่เป็นไร ลุยกันต่อครับ แพ็คที่2อย่างไว แพ็คที่2อย่างไวครับ เปิดไป จังหวะนี้ ดีบาร่าครับ ผมเห็นเบอร์10โอ้ตัวนี้ตัวลูกรัก แต่ไม่อยากได้แล้ว ตอนนี้เท่ากับว่าเรามีโอกาสได้โดหรือเดลิกเท่านั้นนะ เราไม่สามารถได้2ตัวแล้ว เป็นอะไรที่เจ็บช้ำสำหรับผมมาก อยากได้โดมากครับ หรือเดลิกก็ได้ ขอสักตัวสุดท้าย ขอสักตัวให้มันได้เหอะ สักตัวผมก็ดีใจนะ เอาจริงถึงจะไม่ได้คู่กันก็เถอะ เล็งครับ ไป เปิดเลยดีกว่า มาหน่อย มาหน่อย โรนัลโด เดลิก โรนัลโด เดลิก โอ้โห จบตั้งแต่ผิวสี โอ้โห ซ้ำ แม่เจ้า กวานาโด 2ตัว ให้กูมา2ตัว โอเค ข้ามไปครับ ตอนนี้ LIVERPOOL LIVERPOOL เอาหน่อย เดลิกไม่ได้ขอฟานได เดลิกไม่ได้ผมขอฟานไดครับ
Okay.
คืออยากได้ CB แน่นๆ แบบถึกๆเลย และฟานไดก็ไม่มีโอกาสได้เห็นใน POTW ด้วยนะ ก็ต้องมาแล้วแหละ แพ็คนี้ต้องมาแล้วแหละ ฮึบ ไม่ใช่ฟานไดครับ ขอมาเน่ถ้ามาเน่ครับโอเค เรียบร้อยนึกว่าจะเป็นเกต้าไงแต่มาเน่ออกมาผมก็ดีใจคือผิวสีเนี่ยมีทั้งมาเน่ไวนาดุมแล้วก็เกต้าใช่ไหมในแพ็คเนี่ย คือมาเน่ดีสุดนะครับ แต่ก็ได้มาอ่ะเริ่มได้สวยเหมือนยูเวนตุสเลย ตัวที่แบบพออยากได้ก็มา ฮึบแพ็คที่2ครับ ฟานไดมาหน่อยลูกพี่ ต้องมาหน่อย โอ้โหใครครับใครครับเนี่ย โมซาร่า เอาว่ะมาเน่ซาร่า สุดท้ายฟานได สุดท้ายขอฟานไดจบเลยนี่จะโคตรคุ้มสำหรับ LIVERPOOL แหละ ถึงจะไม่มีโรเบอร์สันในนี้ก็เถอะแต่ว่า มาเน่ซาร่าฟานไดนี่คือแบบ perfect ครับ สุดท้ายครับ สุดท้ายเลย ขอฟานไดจบ ยูเวนตุสที่เจ๊งมาเมื่อกี้นี่คือแบบ ลืมๆไปได้เลยครับถ้าฟานไดมา ฮึบ ปึ้ง ฟานได โอ้โหจบเกมผิวสีอย่ามาเน่นะไวนาดุมครับ โอ้โหอย่ามาเน่ก็พอ มันไม่ซ้ำไง3ตัวครับ ต่อไปแมนซิตี้ LIVERPOOL ผมพอรับได้อยู่ แต่ผมจะไม่ได้ทั้งเดลิกแล้วก็ฟานไดซึ่งเป็นอะไรที่แบบ จุกๆเหมือนกันนะไม่มี CB แน่นๆเลย ไป คือรามอส POTW ผมก็ไม่ได้ไง ใครเนี่ย โอสเตอริง ก็แรงอยู่ ตัน 96 โอเคอยู่ครับแต่ผมได้เพิ่งได้มาเน่มาเมื่อกี้นะ เก็บไว้เก็บไว้ ขอเดอะบอยว่ะ เดอะบอยเท่านั้น เดอะบอยเท่านั้น เจซุสก็ได้ผมชอบเจซุสนะครับ จริงๆไม่ได้คาดหวังอะไรมากกับแพ็คนี้นะ อ้าวผู้รักษาประตูตัวแรกฟีเจอร์ โอเคครับผมไม่มีผู้รักษาประตูฟีเจอร์เลยนะ โอ้มีเลโนซึ่งไม่อยากใช้เลย อ่ะสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆ สุดท้ายแล้วครับ คือถ้าเกิดใครเจ๊งใครอยากระบายก็คอมเมนต์ได้นะครับส่วนใครอยากจะอวดก็คอมเมนต์ได้เหมือนกันครับ <sighs> สุดท้ายครับ เดอะบรอยมาหน่อย เดอะบรอยมาหน่อย ปึ้ง เดอะบรอย เอาว่าก็คือจริงๆเจ๊งหนักเลยนะครับคือ JUVENTUS นะครับส่วน MANCITY กับ LIVERPOOL ก็คือว่าโอเคนะถึง LIVERPOOL จะไม่ได้ฟันไดก็เถอะ แต่ถือว่าโอเคครับถือว่าโอเค ส่วนนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมมาจนจบนะครับถ้าเกิดชอบใจฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เย็นนี้เดี๋ยวจะมารีวิวสักตัวหนึ่งในนี้นะครับอยากให้รีวิวใครก็คอมเมนต์บอกไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย